อย่างนี้นะนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เชิญนั่งค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่มาทำอะไรคะ
วันนี้มาฝากครรภ์ตามนัดค่ะ
ค่ะก่อนที่จะตรวจครรภ์นะคะจะขออนุญาตซักประวัติคุณแม่นิดนึงนะคะในในเรื่องของประวัติส่วนตัวประวัติครอบครัวนะคะประวัติความเจ็บป่วย นะคะแล้วก็ประวัติวัคซีนเพื่อที่จะค้นหาภาวะเสี่ยงและภาวะแทรกซ้อนนะคะจากประวัติก่อนเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสายน้ำแสนสุขค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณแม่อายุกี่ปีคะ
ตอนนี้ สามสิบ ปีค่ะ
รบกวนขอที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้หน่อยนะคะ
ค่ะ ห้าสิบ ถนนผดุงวิถีค่ะ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์ครรภ์ที่เท่าไหร่คะ
ท้องนี้เป็นครรภ์ที่สองค่ะ
ครรภ์ที่สองเคยคุมกำเนิดไหมคะคุณแม่
ไม่เคยคุมกำเนิดค่ะ
ปกติประจำเดือนมาสม่ำเสมอไหมคะ
สม่ำเสมอค่ะ
มาครั้งละกี่วันนะคะ
ประมาณครั้งละ ห้า วันค่ะ
ห้าวันนะคะ คุณแม่คะขอทราบประวัติการตั้งครรภ์สักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้ว คุณแม่คลอดตอนอายุครรภ์กี่สัปดาห์คะ
คลอดตอนอายุครรภ์ สามสิบเก้า สัปดาห์ค่ะ
คลอดเองหรือ มีภาวะแทรกซ้อนในการคลอดไหมคะ
เอ่อ คลอดเองทางช่องคลอดค่ะ
ค่ะน้ำหนักทารกแรกคลอดเท่าไหร่คะ
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ
ค่ะเพศไหนคะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
ตอนคลอดมีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมคะสำหรับลูก
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ลูกอายุกี่ขวบคะ
สามขวบค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจ
ไม่มีค่ะ
ไทรอยด์โรคโลหิตจางมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ มีประวัติแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ คุณแม่คะขอทราบประวัติบุคคลในครอบครัวเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ
ค่ะ
เขาเคยมีประวัติโรคลมชักเบาหวานความดันโลหิตสูงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีพิการแต่กำเนิดไหมคะครรภ์แฝดหรือสติปัญญาบกพร่องไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะโอเคนะคะ เอ่อคุณแม่ในเรื่องของเอ่อการตั้งครรภ์ครั้งนี้นะคะ จะขอขอสักถามเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนครั้งสุดท้าย คุณแม่พอจะจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ค่ะ วันที่เท่าไหร่คะหรือเดือนอะไรคะ
เอ่อวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ
อ๋อหนึ่งมกราเดี๋ยวขอพยาบาลคำนวณนิดนึงว่าตอนนี้อายุครรภ์กี่สัปดาห์นะคะ ตอนนี้คุณแม่อายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก่อนตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสอง กิโลค่ะ
สูงเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ ขอซักประวัติเรื่องของวัคซีนนิดนึงนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณแม่ได้ฉีดวัคซีนไหมคะ
เอ่อ ใน เคยฉีดในท้องที่แล้วค่ะ
ค่ะ ฉีดกี่เข็มคะคุณแม่
สาม ค่ะ
สามเข็มนะคะ การฉีดวัคซีนครบสามเข็มนะคะ จะสามารถที่จะป้องกันนะคะโรคบาดทะยักได้ สิบ ปี ตอนนี้ลูกคุณแม่อายุ สาม ขวบนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ
จากการซักประวัตินะคะ คุณแม่
ค่ะ
เราพบว่าคุณแม่ไม่มีประวัติที่มีความเสี่ยงนะคะที่มีผลต่อภาวะสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะให้คุณแม่นะคะ ตรวจร่างกาย ตรวจครรภ์นะคะ แล้วก็ตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
นะคะก่อนอื่นจะตรวจร่างกายโดยการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง แล้วก็วัดความดันโลหิตก่อน เป็นเบื้องต้น
ค่ะ
เสร็จแล้วจะให้คุณแม่ไปตรวจปัสสาวะนะคะเดี๋ยวรบกวนคุณแม่ชั่งน้ำหนักนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักอยู่ตรงนู้นนะคะ เชิญค่ะคุณแม่หกสิบสี่กิโลกรัมนะคะ เชิญคุณแม่นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะวัดความดันโลหิตนะคะคุณแม่ยืดแขนรบกวนคุณแม่ยืดแขนมานิดนึงนะคะความดันปกตินะคะคุณแม่ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้คุณแม่ไปเก็บปัสสาวะนะคะ การเก็บปัสสาวะนะคะ รบกวนคุณแม่ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ก่อนนะคะ แล้วก็เก็บปัสสาวะในช่วงกลางนะคะ ใส่กล่องแล้วก็ปิดมานะคะ การ เก็บปัสสาวะเนี่ยเราจะ เก็บเพื่อประเมินนะคะว่าคุณแม่มีโปรตีนในปัสสาวะนะคะ โปรตีนในปัสสาวะแสดงออกถึงการที่คุณแม่อาจจะมีภาวะความดันโลหิตสูงได้โรคไตได้นะคะ แล้วก็ดูอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะเช็คในเรื่องของน้ำตาลในปัสสาวะด้วย เพื่อประเมินว่าคุณแม่มีภาวะเบาหวานหรือเปล่าในขณะตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะรบกวนคุณแม่ห้องน้ำอยู่ตรงอาออกไปนะคะเลี้ยวขวานะคะตรงนั้นนะคะค่ะ ค่ะ ขอเช็คปัสสาวะนิดนึงนะคะ ผลตรวจปกตินะคะคุณแม่ คุณแม่คะ เดี๋ยวเราจะไปที่เตียงนะคะ ไปตรวจร่างกายกับตรวจครรภ์นะคะ การตรวจร่างกายและตรวจครรภ์นะคะ เพื่อประเมินความความเสี่ยงของคุณแม่นะคะ แล้วก็ประเมินอายุครรภ์ ประเมินท่าทารก แล้วก็ประเมินว่าทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณแม่ไปที่เตียงก่อนนะคะ ตรงนี้ต้นเตียงอยู่ตรงนู้นนะคะ เชิญค่ะ คุณแม่คะ เดี๋ยวพยาบาลจะตรวจร่างกายคุณแม่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะคะ โดยเราจะเริ่มต้นที่ศีรษะก่อนเป็นเบื้องต้นนะคะ ขออนุญาตตรวจศีรษะก่อนนะคะ ตรงหัวนะคะ หนังศีรษะไม่แห้งนะคะ ชุ่มชื้นดีนะคะ ผมก็ไม่แห้งกรอบนะคะ ขอขออนุญาตดูเปลือกตานะคะนิดนึงนะคะ เปลือกตาไม่ซีดนะคะ เนาะ ขออนุญาตดูฟันนิดนึงนะคะ อืม โอเค ฟันนะคะ ไม่มีฟันผุนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจไทรอยด์ คุณแม่กลืนน้ำลายนิดนึงค่ะ โอเค ไทรอยด์ก็ไม่โตนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะตรวจเต้านม แล้วก็ตรวจท้องกับตรวจบวมเป็นอันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณแม่นอนลงนะคะ คุณแม่คะ ต่อไปพยาบาลจะตรวจเต้านมคุณแม่นะคะ การตรวจเต้านมเป็นการประเมินความผิดปกติของเต้านมนะคะ และหัวนม เพื่อเตรียมนะคะให้ นมลูกนะคะ เมื่อหลังคลอด ก่อนอื่นพยาบาลจะตรวจที่หัวนมก่อน นะคะ เอ่อ เราจะเช็คหัวนมว่าหัวนมคุณแม่มีความผิดปกติไหมนะคะ เอ่อ มีสั้นบอดแบนบุ๋มไหม โดยปกติเนี่ยหัวนมคุณแม่จะยาวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ จากที่ตรวจนะคะ ปกติดีนะคะ ดูลานดูลักษณะลานนมนะคะ มีความยืดหยุ่นดีนะคะ แล้วเดี๋ยวพยาบาลจะตรวจเต้านมนะคะ ว่ามีก้อนผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ โดยการเช็คโดยการกดรอบๆเต้านมนะคะ คุณแม่เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ปกติดีนะคะ คุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวพยาบาลจะตรวจเต้านมอีกข้างหนึ่งแบบเดียวกันนะคะ คุณแม่คะขออนุญาตตรวจครรภ์คุณแม่ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นพยาบาลจะตรวจในเรื่องของลักษณะของหน้าท้องของคุณแม่ก่อนว่ารูปร่าง ของหน้าท้องของคุณแม่เนี่ยเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไรบ้าง จากการที่ประเมินนะคะ รูปร่างของหน้าท้องจะอยู่ในแนวรียาวนะคะที่เรียกว่า longitudinal line นะคะ แล้ว พยาบาลจะตรวจนะคะในเรื่องของลักษณะของผิวหนังบริเวณหน้าท้องที่เห็นนะคะอาจจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นนะคะทำให้สีผิวนะคะบริเวณหน้าท้องมีการเปลี่ยนแปลงไปที่อาจจะพบได้อย่างเช่นว่าจะมีการแตกลายของบริเวณหน้าท้องนะคะแล้วก็มีเส้นกลางนะคะบริเวณหน้าท้องการแตกลายของหน้าท้องเราเรียกว่า striae gravidarum นะคะแล้วก็มีเส้นกลางที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ เราเรียกว่า linea nigra นะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจครรภ์ทั้งสี่ท่าที่เรียกว่า Leopold Hand Grip ท่าที่หนึ่งเรียกว่า Fundal Grip เพื่อตรวจหาระดับยอดมดลูกโดยการใช้มือทั้งสองข้างคลำหาระดับยอดมดลูก โดยจะแบ่งระดับยอดมดลูกจาก Symphysis pubis ถึงสะดือออกเป็นสามส่วน จากสะดือถึง xiphoid แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ในเคสนี้อายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์ Height of fundus หรือระดับยอดมดลูกจะอยู่ที่ สามส่วนสี่ เหนือระดับสะดือ ท่าที่สอง เรียกว่า Umbilical Grip เพื่อตรวจหา Large part Small part Large part คือส่วนหลังของทารก เราจะคลำพบแผ่นเรียบ Small part คือแขนขาของทารก เราจะคลำพบตะปุ่มตะป่ำโดยการเราใช้มือ fix ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็กดฝั่งตรงข้ามเพื่อตรวจหา Large part และ Small part ในเคสนี้ Large part อยู่ทางด้านซ้ายของแม่นะคะ ท่าที่สามเรียกว่า Pawlik Grip เป็นการตรวจหาส่วนนำและ attitude ของทารกในครรภ์ โดยพยาบาลจะต้องวางมือเหนือ Symphysis pubis เพื่อค้นเพื่อหาส่วนนำของทารก ถ้าส่วนนำของทารก กลมแข็งและโยกคลอนไปมาได้ แสดงว่าส่วนนำจะเป็นศีรษะ แต่ถ้าส่วนนำนุ่ม ไม่สามารถโยกคลอนไปมาได้ ส่วนนำอาจจะเป็นก้น ท่าที่สี่เรียกว่า bilateral inguinal grip ท่านี้เป็นการประเมินว่าส่วนนำลงสู่อุ้งเชิงกรานหรือไม่ หรือเรียกว่าส่วนนำ engagement หรือไม่ โดยการใช้มือทั้งสองข้าง สอบเข้าหากัน ถ้ามือชนกันแสดงว่าส่วนนำยังไม่ลงสู่อุ้งเชิงกราน แต่ถ้ามือไม่สามารถสอบเข้าหากันได้ แสดงว่าส่วนนำลงสู่อุ้งเชิงกรานเรียบร้อยแล้ว หลังจากตรวจครรภ์เรียบร้อยแล้ว พยาบาลจะต้องยืนยันอายุครรภ์ด้วยการใช้สายวัด การใช้สายวัดเราจะวัดจากระดับเหนือ symphysis pubis จนถึงความสูงของยอดมดลูกก็คือ height of fundus ที่เราตรวจได้ โดยจะวัดทางนิ้วก่อน แล้วก็กลับด้านมาดูเซนติเมตรนะคะ ในเคสนี้อายุครรภ์ของหญิงตั้งครรภ์เท่ากับ สามสิบหก สัปดาห์ เมื่อเราใช้สายวัดวัดพบว่าได้ สามสิบหก เซนติเมตร แสดงว่าอายุครรภ์และ Height of fundus ที่สูงขึ้นมีความสัมพันธ์กัน หลังจากที่เราประเมินอายุครรภ์โดยใช้สายวัดแล้ว เมื่อสิ้นสุดการตรวจครรภ์เราจะต้องฟังเสียงหัวใจทารก การฟังเสียงหัวใจทารกเราสามารถใช้เครื่องมือในการประเมินได้หลากหลายรูปแบบ อย่างเช่นการใช้ stethoscope หรือเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า Sonicaid หรือ Drop Tone ในการฟังเสียงหัวใจทารก เราจะฟังเสียงหัวใจทารกตรงตำแหน่งที่เราจับได้ last part หรือส่วนหลังของทารกนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจทารกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาที ตัวพยาบาลจะต้องฟังให้เต็มนาที นอกจากดูว่าอัตราการเต้นเท่าไหร่แล้ว จำเป็นจะต้องดูว่ามีจังหวะสม่ำเสมอหรือไม่นะคะหลังจากที่ตรวจครรภ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับถัดไปจะเป็นการตรวจบวมที่บริเวณเท้าของมารดา โดยพยาบาลจะกดบริเวณหลังเท้าก่อนเป็นเบื้องต้น ถ้ามีการบวม เราก็จะขยับมากดที่บริเวณทิเบีย โดยปกติการบวมของหญิงตั้งครรภ์บริเวณเท้าจะบวมถึงแค่ข้อเท้าจะไม่เลยข้อเท้าขึ้นมาหลังจากที่ตรวจบวมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พยาบาลจะให้คนไข้นอนตะแคง เพื่อตรวจดูเส้นเลือดขอดบริเวณข้อพับของขา จากที่เห็นเราพบว่ามีเส้นเลือดขอดที่บริเวณข้อพับนะคะ คุณแม่คะมีเส้นเลือดขอดนะคะ บริเวณข้อพับของคุณแม่นะคะ
ค่ะ
คุณแม่คะหลังจากที่เราตรวจร่ ร่างกายตรวจครรภ์แล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะ ผลออกมาในวันนี้นะคะ พบว่า คุณแม่ ร่างกายปกตินะคะ เราตรวจจากอะไรบ้างว่าปกตินะคะ ตั้งแต่น้ำหนัก น้ำหนักคุณแม่ขึ้นตามเกณฑ์นะคะ ปัสสาวะที่เราตรวจก็ปกติ ความดันปกตินะคะ ระดับยอดมดลูกที่ตรวจเมื่อสักครู่นี้ขึ้นตามเกณฑ์ คำว่าขึ้นตามเกณฑ์คือระดับยอดมดลูกกับประจำเดือนที่เราขาดหายไป นะคะ คือมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจลูกนะคะ ชัดเจนดีอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งสม่ำเสมอนะคะ โดยปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ คุณแม่มีความผิดปกติหรือความไม่สุขสบายที่เกิดขึ้นตอนนี้ไหมคะ
มีอาการปวดหลังค่ะ แล้วก็บางครั้งก็รู้สึกปวดหน่วงๆท้องค่ะ
ค่ะ อืม อาการเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอาการปกติที่ เกิดขึ้นในหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในไตรมาสสุดท้ายนะคะ อาการแรกคืออาการปวดหลัง อาการปวดหลังเนี่ยเกิดจากการที่หน้าท้องขยายขนาดใหญ่ขึ้น จุดศูนย์ถ่วงมีการเปลี่ยนแปลง คุณแม่อาจจะมีการปวดหลังนะคะ อาจจะต้องให้คุณแม่เน้นย้ำเรื่องของการ การใช้รองเท้านะคะ ให้เป็นส้นเตี้ยนะคะ แล้วก็นอนที่นอนที่ ไม่แข็งหรือไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็ให้แฟนนะคะ นวดหลังให้คุณแม่เพื่อความสุขสบาย ส่วนอาการที่มีการเจ็บครรภ์บ้างเป็นบางครั้ง เป็นเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ หรือ หรืออย่างไร
ก็ ในวันหนึ่งก็จะประมาณเป็นอยู่สองครั้งประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อสองครั้งนะคะ อาการนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ นั่นคืออาการเจ็บครรภ์เตือนนะคะ ให้คุณแม่สังเกตตัวเองว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันถี่ขึ้นรุนแรงขึ้น ถ้ามีอาการ เจ็บครรภ์จริงจะแตกต่างกับกับคุณแม่เป็นนะคะ คือเจ็บครรภ์จริงคือเจ็บทีๆรุนแรงขึ้น ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยเป็นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มีมูกเลือด นะคะ มีน้ำเดินนะคะ ให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็ต้องเตรียมตัว ตอนนี้ช่วงนี้ต้องเตรียมตัวด้วยในเรื่องของ อ่า เครื่องใช้สำหรับลูกด้วย เพื่อเตรียมตัวที่จะมาคลอด แล้วก็พวกเอกสารต่างๆเตรียมไว้นะคะ
ค่ะ
คุณแม่พอจะเข้าใจคำแนะนำที่ได้รับไปไหมคะ
พอเข้าใจค่ะ
ค่ะ คุณแม่คะ ยาคุณแม่ยังเหลือไหมคะ
อ่ายาหมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ถ้ายาหมดแล้วเดี๋ยวพยาบาลจะ สั่งยาให้นะคะ เราจะมียาบำรุงคือไตรเฟอร์ดีนนะคะ กับ ช็อกแท็บนะคะ ช็อกแท็บเนี่ย เราจะสั่งให้อีกหนึ่งอาทิตย์ เพราะเราจะนัดคุณแม่อีกหนึ่งอาทิตย์ ไตรเฟอร์ดีนนะคะ คุณแม่พอทราบอยู่ใช่ไหมคะว่าเป็นยาบำรุง
ค่ะ
ที่ กระตุ้นให้สร้างเลือดแดงนะคะเนาะ แล้วก็ช็อกแท็บนี่จะเป็นยาแคลเซียมนะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวสักวันที่สิบสี่วันนัดครั้งถัดไปนะคะ จะเขียนลงในสมุดนัดให้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เราเจอกันนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ